สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง Nackky Yasumin กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการทำ e-book จากโปรแกรม PowerPoint กันค่ะ ว่าโปรแกรม PowerPoint นะคะสามารถที่จะทำสื่อ e-book หรือหนังสือออนไลน์ e-book ได้อย่างไรค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เปิดไปที่หน้าเปล่าของ PowerPoint นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะคลิกขวาค่ะไปที่เส้นตารางและเส้นบอกแนวค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ จะเห็นว่าจะมีช่องให้ติ๊กด้านล่าง2ช่องนะคะ แล้วก็ไปติ๊กช่องที่เป็นแสดงเส้นบอกแนวรูปวาดบนหน้าจอนะคะ แล้วก็ไปติ๊กเลยนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรากดตกลงแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าหน้าจอนะคะจะมีเส้นปะนะคะ ตีเป็น รูปนะคะ รูปบวกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่ มุมแทรกนะคะ แล้วก็แทรก รูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็คลุมดำในส่วนที่เป็นอีกครึ่งหน้ากระดาษลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เมื่อเราคลุมดำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราจะทำเป็นหน้าปกของ e-book นั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าปกของ e-book นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หัวข้อนะคะ ซึ่งหัวข้อเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เป็นเด่นๆนะคะ เด่นชัดในเรื่องที่เราจะศึกษาเนาะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่หัวข้อไปแบบนี้นะคะ ก็คือ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะใช้เนื้อหาในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ อย่าลืมค่ะ ต้องพิมพ์ หัวด้วยนะคะ ว่าเป็น e-book เนื่องจากเราจะทำ e-book กันค่ะ ค่ะสำหรับเมื่อเราทำนะคะ หัวข้อสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ สร้างรูปภาพนะคะ เพื่อให้บ่งบอกว่าเป็นเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าฝั่งทางขวานะคะจะเป็น ในส่วนของหน้าปกนะคะ ฝั่งทางซ้ายที่เห็นว่างๆสีขาวๆนี้นะคะ เพื่อนๆที่เมื่อก็สามารถนะคะที่จะทำเป็นปกหลังได้นะคะ ก็ออกแบบปกหลังเป็นฉบับของตัวเองเลยนะคะสำหรับขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะเปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุมสี่เหลี่ยมนะคะ เหมือนหน้าปกค่ะ คลุมวืบลงมานะคะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ผู้จัดทำก็จะทำเป็นในส่วนของการเกริ่นนำหัวข้อต่างๆนะคะ ที่เราจะทำ e-book นะคะ ใน เล่มนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นหัวข้อใหญ่ลงไปเลยค่ะ ก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนำค่ะนะคะ เราก็ใส่ข้อความลงไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อความเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวข้อย่อยนะคะสำหรับ หัวข้อที่จะศึกษาต่อไปนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะออกแบบฟอนต์ออกแบบรูปร่างหนังสือ E-book ของตัวเองนะคะให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะสามารถที่จะทำได้เลยเนาะ แล้วก็หน้าสำหรับหน้าทางขวานะคะ เราก็จะทำในหัวข้อแรกก็คือหัวข้อการกำหนดหัวข้อนะคะเราก็เริ่มกันเลยค่ะนะคะเราก็จะเริ่มทำนะคะการกำหนดหัวข้อนะคะเป็นหัวข้อที่มีขนาดใหญ่นะคะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าหน้านี้นะคะเราจะทำหัวข้อนี้นะคะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เรานะคะก็จะทำนะคะในส่วนของเนื้อหานะคะเราก็จะไม่ใช้เนื้อหาที่เยอะมากเกินไปนะคะเราจะสรุปเนื้อหาที่สามารถที่จะอ่านจากอิเล็กทรอนิกส์หรืออ่านจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะแทรกรูปภาพค่ะให้เป็นหัวข้อ นี้นะคะสำหรับการกำหนดหัวข้อค่ะเราใส่รูปภาพไปนะคะ เมื่อสำเร็จเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำให้มันเป็นความเป็นหนังสือมากขึ้นนะคะ จากตรงกลางค่ะทุกท่านจะเห็นว่ามันจะว่างๆอยู่นะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้เป็นสีนะคะเราก็กดคลิกขวาค่ะเรากดคลิกขวานะคะแล้วก็ ไปที่การแทรกรูปภาพนะคะแล้วก็จะแทรกรูปวาดรูปร่างนะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะแล้วแทรกลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็กดคลิกขวาค่ะนะคะแล้วก็กดไปที่การไล่ระดับเส้นนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะไปการที่ไล่ระดับเส้นนะคะเราก็จะใช้ตรงกลางนะคะก็คือส่วนตรงนี้นะคะเราจะทำให้เป็น สีมืดๆนะคะเพื่อที่จะเป็นแกนกลางของหนังสือนะคะแล้วก็ขอบๆนะคะเราก็จะใช้เป็นสีให้ smooth กับสีของหนังสือนั่นเองค่ะนะคะส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะนำกรอบออกค่ะแล้วก็ไปนะคะ ที่ตรง นี้เราก็จะไปเส้นกรอบรูปร่างนะคะแล้วก็จะไม่มีเส้นกรอบนะคะ ค่ะหน้าตาของ E-book ของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะในส่วนต่อไปนะคะเราก็จะทำหัวข้อต่อไปนะคะทุกท่านก็สามารถที่จะทำหัวข้อต่อไปนะคะได้จนครบเนื้อหาที่เราจะทำเล่ม E-book เล่มนี้นะคะเสร็จแล้วเมื่อเราทำเนื้อหาทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ วิธีการต่อไปคือวิธีที่สำคัญก็คือวิธีที่จะนำไปสู่การทำ E-book นะคะทำหนังสือ E-book นะคะให้ทุกท่านนะคะกดไปที่การเปลี่ยนค่ะ เสร็จแล้วนะคะมากดตรงเพิ่มเติมค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปกดที่ม้วนหน้ากระดาษนะคะเราก็ไปกดที่หน้าม้วนหน้ากระดาษตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะให้ทุกท่านนะคะกดนำไปใช้กับทั้งหมดคือตรงนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วเมื่อเรากดนำไปใช้นะคะเราก็ไปกดที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่บันทึกเป็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อเป็นการให้เปิดคลิปได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วให้ทุกท่าน เซฟงานไว้ที่เดสก์ท็อปนะคะ เมื่อเราเซฟ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะให้เรานะคะตั้งชื่อไฟล์ว่า e-book นะคะเพื่อเป็นการหาไฟล์งานตัวนี้ได้อย่างง่ายๆนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปที่บันทึกเป็นชนิดนะคะเราไปเลือกนะคะที่ PowerPoint Show ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะแล้วก็บันทึกตกลงนะคะ ค่ะแล้วเราก็ไปดูนะคะผลงานของเราว่าเรารังสรรค์หรือว่าเราออกแบบ e-book ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะคะมันจะออกแบบมาเป็นหน้าตายังไงนะคะเราก็ลองไปคลิกนะคะเพื่อเช็คดูนะคะว่างานของเรานะคะได้ตรงตามแบบที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะทุกท่าน ทุกท่านสามารถที่จะไปออกแบบหรือรังสรรค์ e-book ของตัวเองจาก PowerPoint นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้กับคลิปนี้นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ